สัพพานิมิตาลัมมิตานุภาเวนะสีลมะสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอุทานุภาเวนะภาลานุภาเวนะเยยะธรรมานุภาเวนะปตุลาสีติสหัสสะธัมมะขันธานุภาเวนะนวโรขุตะระธรรมานุภาเวนะอัตถังกิตมคขานุภาเวีนะอัตถสมาปัตติยานุภาเวนะ ชาละพิญญานุภาเวนะจตุสัจจาณานุภาเวนะทัสสะพลญาณานุภาเวนะสัพันยุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพปริตานุภาเวนะรัตนัตตยาสารานุภาเวนะตุหังสัพพโลภ่ะโอโสภุปัทวะทุกขะโอมนัสุกายาสาวิรัตนตุ อันตรายาปิวิราสันตุสัพพสังกัปปะตุยหังสมิชันตุทีคายุต้าตุยหังหูตุสตาวัชชะชีเวนะสมังกิภูหูตุสัพปทาอาการสัปปตะวนาภูมิอังคามหาสมุทาอารักกาเทวตาสตามตุณเฮอนุรักษันตุขวัติศัพพมังพลังรักกันตุศัพติโยต้าศัพทานิพาเวนิชาตุศีนัมันจุเบ กมตุศักข์กมลพลังลักขันตุศัพข์ชโยตาสัพพะธรรมานาเวนักทาตุติภวัตุติภจุศัพข์กมลพลังลักขันตุศัพข์ทวะตาสัพพะสังทานาเวนักทาตุติภวันตุติ นักตยักษภูตานางปาสาหะนิวารนาปาริศานิาเวนะหันตวาตีสังอุปทเวนักขัตยักษ์ภูตานางปาสาหานิวาระนาปาริศานิภาเวนะหันตวาตีสังอุปทเวนัขัตยักษ์ภูตานางปาปากหานิวารนาปาริศานิภาเวนะหันตวาตีสังอุปทเวบทที่สิบหทัเทตคาถาอติตังนานวาขมยะรันปติ กังหรืออนาคตางังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงที่สิ่งที่ร่วงแล้วไม่ควรุว่ son. สถึงที่ยังไม่มาถึงญาต,ตาิตีมไปฮีนันตังอปันตันจะอนาคตางังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันลับไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะอยู่ทำมงังตาตาตทะวิปัสสติ อสังหีรังอสังกุปังตังวิทามัุรูเหเิเจ่าบุคันใดบุคคลไดเห็นแจ้ทงท่านปัจจุบันไม่หันเงนไม่คอนแคลนในรำนั้นได้บุคคนนั้นพึงจะเริมทันอนันเนืองไดบุกคงเดอาชีวะกิจจะมาตัดตังโอธัญญาบรรณาสเวท่าทำความเพียงเจอในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันรึ่งนะหิโนสังพระรันตนะมหาเสีนะมัจจุนาเพราะว่าฟังผัดเชียกับบุราผู้มีเสยยในเสยรายใหญ่นั้นย่อมไม่มีแกเราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิโอหาดตามะนะตามะตาันทิตังตังวีพัททิตาระโตติสันโตอติคเตมุนีติมุนีติมุนีผู้สงบย่อมแล็กบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกิดขานทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแล้วว่าผู้มีตาตีหนึ่งจะเรียนด้วยประทารชนนี้แล่ที่เจ็ดอภินอภารเจวีนขนะปาถะ ชนาทำนังหตทนังเหตุชรานาตีตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาแต่รมมอคแก่เป็นไม่ได้พญาได้ทำนังเหตุพญาทิมนาตีตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาแต่ล่วมือความเจ็บไข้เป็นไม่ได้เมื่อได้น่าทำนังเหมื่อนาทนาตีตาเรามีความตายเป็นธรมดาแต่ล่วมีือความตายเป็นไม่ได้สัพพเหตนิยเหตวนาเหปิวนาภาบวินา เราจะละเว้นเป็นต่างหรือว่าจะต้องไม่พัดก้าจกของรักของเจินใจดังสิ้นกรรมัสมกรรมเหตุกรรมธาาธากรรมวิกรรมพันุกรรมปฏิศนาเรามีกรรมเของของตนกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแรงเบิกมีกรรมป็ติตามมีกรรมเป็นผู้เกิดอาศัยยังกรรมังริสามิกาญยานังวาปาวาปะกังวาตตะทายาาเิสามิเจะทํากรรมในไว้เป็นบัเดยดินา เราจะเป็นทายาที่ว่าจะต้องได้รับผลกำังเกิอไปเอวัวมเมหิปินทางอัปปันเจเวกิตาพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันเลยบทที่ปทแปดกรมวิหารโบราณนิตาใหญ่เอวัมเมจตามีกางสมนึ่งพระควาสาวติยังวิหารติชีวตวะนีอนาทพินเถกัสสารามีสุตระภูอัควาพิคุวามันตศสิคบุ โวติกธรมติเตเอติเตพิคุปปะควาตูปัตตาคุปปะวาเตเอตัทวตัเมตายะติกเวเตโจตุเติยาาเซวิตายะพาวิตายะพาหุยุตายะตาเนยุตายะพัตถุตายะอนุุตายะปาติปาไดิตายะเทศะมารทะยะเอตาธาสิสามะนิสังสาบาติกัมขากัตมิเอกาเทสะ สุขังปุปติสุขังปฏิปุจจตินาบัตตังสุปินังปัตติอนุสานังปิโยมุติอามุตานาปิโยหิเติเตตารักขันตุนาสัตอภคิวาวิสังวาสัตถาวากรรมตุิวะตาติตะตังสมาธิยติจุมะมูขวันโนวิปปิปติปีติอาสามโหกาลังคาลติปุตานิอัปาติวิ ฉันตุวคมนปะโคมติวิตายะตุคเมจตุติยาอาเสวิตายะอาวิทยะปะมุตายะยานุกตายะวัจุกตายะอันิตตาปาริติตายะสะมาลัตถายะอิเมเอกาทะสายติสังสาปาติกัง अनुचितो प्रणामेता जेतो मुक्ति अति ओचितो प्रणामेता जेतो अति इता प्रणामेता जेतो मुक्ति कति हाकारेहि अनुचितो प्रणामेता जेतो मुक्ति कति हाकारेहि ओचितो प्रणामेता जेतो मुक्ति कति हाकारेहि इता प्रणामेता जेतो मुक्ति तथा कारेहि अनुचितो प्रणामेता जेतो मुक्ति तथा कारेहि ओचितो กตฐาการหสาพัะนาเมตตาเจโตมุติกตเมหิกตหาการหอนุทิศพัะนาเมตตาเจโตมุิสภิสัตาอวลาพยาปัจชานิรสกีะตังปริหารันตุสภีปานาอเวลาพยาปัจชานิ迦สกีะตังปรญหาันตุสัพีภูตาอเวลาพยาปัจชานิ迦สกีะตังปรญหาลันตุ สัพเพปุขาลาอเวลาพยาปาัญญาณิคาสเกตันังปริหารันตุสัพเพอัตถภาวะปริยาปนาอเวลาพยาปัญญานิคาสเกตันังปริหารันตุยิเมหิปัญจหากาเลหิอนุทิโสพระนามิตาเจโต,ม,ตมุตมิติเมหิปัหากาเลหิโกทิโสพระนามิตาเจโตมุติ สัพหะอิที่ยวเวลาพยาประชาใิการสกีตนะงปริหารันตุสัพหะบุริสาเวลาพยาประชาใิการสกีตะนังปริหารันตุสัพหะอริยาเวลาพยาประชาในการสกีตนะงปริหารันตุสัพหอนาริยาเวลาพยาประชาใิการสกีตะนังปริหารันตุสัพหเทวาเวลาพยาประชาใิการสกีตะนงปริหารันตุสัพมนุษสาวเวลาพยาประชาในการสกีตระหนงปริหารันตุสัพหวุณิปติตาเวลาพยาประชาในการสกีตระงปริหารันตุ ดีเมหิทหาการิหิโอทิโสพัฒนาเมตตาเจโตมุติก็จะมีเหตุทหากาเิหิที่สาพัฒนาเมตตาเจโตมุติสเพปุระทิมายะที่สายยาสตาเวลาพยาปชานิคัสกิจตัณหาลันตุสเพประทิมายะที่สายยาสตตาเวลาพยาปชานิคัสสกิจตัณหาลัตุสเพูตรายาที่สายยาสตาเวลา อัพยาปจาในิลัสกกระนังปริหารนันตุสัพเพปุระติมายานุทิสายยัคตาเวลาอัพยาปจานิลัสกกระนังปริหารนันตุสัพเพปชิมาญานุทิสายยัคตาเวลาอัพยาปจานิลัสกกระนังปริหารนันตุสัพเพอุตารายญอนุทิสายยัคตาเวลาอัพยาปจาในคลัสกีกระนังปริหารนันตุสัพเพเหตุมายาณุทิสายสัตตาเวลาพยาปชาในคลัสกีกระนังปริหานันตุสัพเพโอปปิมาญาณุทิสายสัตตาเวลาอพยาปชา อันนี้ค่ะสกีตัณห์ปัญหาลันตุสัพเพปุรัติมายะทิสายะปานาเวลาปยาปัชานิคาะสกีตัณปริหารันตุสัพเพปชิมายะทิสายะปานาเวลาปยาปัชานิคาะสกีตัณปริหารันตุอิเมหิสตหาการิหิโอทิโสพัฒนาเมตตาเตโตมุติกตเเมหิตะตหาการิหิทิสายะพัฒนาเมตตาเตโตมุติสัพเพปุรัติมายะทิสายะสัตตาวีลาปยาปัชา สเปปัจฉิมายาทิสายยาสัตตาเวลาพยาประชาอเนคารักีจันันพทานันตุสเพอุตรายาทีสายยาสัตตาเวลายาประชาอเนคารกีจนันพทธานันตุสเพทัชคินายาทีสายยาสัตตาเวลาพยาประชาเนคาชกีจนันพทนันตุ สภีกุลธิมายาอนุทิสายยาสัตตาเวลาพะยาปัญนิคาสกีกนังประญานันตุสภีปชิมายาอนุทิสายยาสัตตาเวลาพะยาปัญนิคาสกีกนังประญานันตุสภีอุตรายาอนุทิสายยาสัตตาเวลาพะยาปัญนิคาสกีกนังประญานันตุสภีทักขินายาอนุทิสายยาสัตตาเอาเวลาพะยาปัญนิคาสกีกนังประญานันตุสภีเหิุทิมายาทิสายยาสัตตาเวลาพะยาปัญนิคาสกีกนังประญานตุ สัพเพอุปริมายะที่สายยาสตตาเวลาพญากชานิคัสกีกัณฑ์ปัญหารันตุสัพเพปุรัติปุรัติยายะที่สายยาปานะหาเวลาพญากชานิคัสกีกัณฑ์โกเทมันตุสัพเพปัชฌายะที่สายยาปานะหาเวลาพญากชานิคัสกีกัณฑ์ปัญหารันตุ Utara yang ke saya pada Amira pada pecahan ikan sekitar dan tu. Tapi kaki naya ke saya pada Amira pada pecahan ikan sekitar dan perihalan tu. Tapi pura ti maya anu ti saya pada Amira pada pecahan ikan sekitar dan tu. Tapi pasi maya anu ti saya pada Amira pada pecahan ikan sekitar dan perihalan tu. Tapi Utara yang anu ti saya pada Amira pada pecahan ikan sekitar dan tu. Tapi hakim ayah nuri saya pada ambil hati apa sah nikah sekitar pada lantau. Tapi hakim maya tu saya pada ambil hati apa sah nikah sekitar pada lantau. Tapi upari ayah. ที่สายยาพานาเวลาพยาประชาในการศึกษานำประธานตะกุกตะเพยบุรัติมายะที่สายยาคูตาเวลาพยาประชาในการศึกษานำประธานตะกุกตะเพปัชมายะที่สายยาคูตาเวลาพยาประชาในการศึกษานำประธานตะกุกตะเพยปัตรายะที่สายยาคูตาเวลาพยาประชาในการศึกษานำประธานตะกุกตะเพยทักขินายะที่สายยาคูตาเวลาพยาประชาในการศึกษานำประธานตะกุกตะเพปุรัติมายะอนุทิ่สายยาคูตาเวลาพยาประชาน สัพเพปัชฌิมาญานุทิสัยยาคุตาเวลาพยาปชาอนิคารสกีกะนังการิหารันตุสัพเพอุตตรายญอนุทิสัยยาคุตาเวลาพยาปชาอนิคาสสกีกะนังการิหารันตุสัพเพตัคินายญอนุทิสัยยาคุตาเวลาพยาปชาอนิคารสกีกระนังการิหารันตุสัพเพเหติมายญานุทิสเหติมายญาุทิสายยาคุตาเวลาพยาปชาอนิคาสกีกตะนังการิหารันตุ สพอุปริมาญาที่สายาุตาเวลาพาประชานิาสกิตนักกุฎาตุสพภูรัติมาญาที่สายยาุกลาเวลาพาประชานิคาสกิตนากกุฎาตุสพปัชชิมาที่สายาุคลาเวลาพยาประชานิคาสกิตระนัาตุสพอุตรายาที่สายาุกลาเวลาพญาประชานิาสกิตนักกุาตุ สัพเพทักขีนายาที่สายาปุคลาเวลาพยาปรชานิาสกิตนั้ปนตุสัพเพปุระทิมายาที่ใส่ยาปุคลาเวลาพยาปรชานิการสกิตนั้ปนาันตุสัพเพปัชิมายาที่ใส่ยาปุคลาเวลาพยาปรชานิาสกิตนังปนาัตุสัพเพปุตตาายาที่ใสายาปุคลาเวลาพยปรชานิาสกิตนักป็นันตุสัพเพทักขีนายาที่ิสายาปุคลาเวลาพยาปรชานิคาสกิรตนักปตุ สัพเพเหตุทีมายาที่ใสยาปุคลาอเวราอภยาปชานิคาสกิการพันธะนันตุสัพเพอุปาทิมายะที่ใสยาปุคลาอเวราอภยาปชานิคาสกิการพันธะนันตุสัพเพปุรัตติมายะที่ใสยะอัตภาวะปริยาปันาอเวราอภยาปชานิคาสกิการพันธะนันตุสัพเพปชิมายะที่ใสยะอัตภาวะปริยาปันาอเวราอภยาปชานิคาสกิการพันธะนันตุ เพรุตาลายะที่ฉายาอัตภาวะปริยาปัญน,นาเวลาพิยาปชาอินคาสกิตาลังปัญหานัาจานจุตุเพทัีนียะที่ฉายาอัตภาวะปริยปรนาปันาเวลาพิยาปชาอินคาสกิตยาตานังปัญหา,าน,นันจุนตุ สเพย์บุรษีมายะอนุทิสายะอัตภาวะปัญญาปัญนาเวลาปพยาปชาอานิคานสกีตะนังปัญหาดันตุสเพย์บุรษีมายะอนุทิสายะอัตภาวะปัญญาปัญนาเวลาปพยาปชาอานิคานสกีตะนังปัญหาดันตุสเพย์อุตตรายะอนุทิสายะอัตภาวะปัญญาปัญนาเวลาปพยาปชาอานิคานสกีตะนังปัญหาดันตุสเพย์ทัชินายะอนุทิศายะอัตภาวะปัญญาปัญนาอานิคานสกีตะนังปัญหาดันตุ สภ์เหตุมายะที่สายยอัตภาวะปริยาปัญนาเอาเวลาอภิญาปัชานิคาสกีตนันปริหาันตุสเพอุปกริมายะที่สายะอัตภาวะปริยาปัญนาเอาเวลาอภิญาปัชานิคาสกีตนันปริหาันตุสภาปุริติมายะที่สายะอิทธิยุเวลาอภิญาปัชานิคาสกีตนันปริหาันตุสภาปชิมายะที่สายะอิทธิยุเวลาอภิญาปัชานิคาสกีตนันปริหาันตุ สภาอุตรายาทิสัยอิธิโยเวลาพาประชาอิคาสกีันัหาดันตุสภาทักินายาทิสายาอัติธิโยเวลาพยาประชาอิาสกีนทปหาันตุสภาบุรุษิมายาอนุทิสัยอิทธิโยเวลาพยาประชาอินคาสกีันทปัหาันตุ สภาปัชมายะอนุทิศายะอิทธิยวเวลาอภิยาปชาอินิกาสเกตะนัปริหารันตุสภาอุตรายะอนุทิศายะอิทธิยวเวลาอภิยาปชาอินิกาสเกตระนังปริหารันตุสภาทักขินายะอนุทิศายะอิทธิยวเวลาอภิยาปชาอินิกาสเกตระนัปริหารันตุสภาหิธิมายาทิสายะอิทธิยวเวลาอภิยาปชาอินิกาสเกตระนังปริหารันตุสภาอุปาริมายะทิศายะอิทธิยวเอเวลาอภิยาปชาอินิกาสเกตระนัปริหารันตุ สัพเพวุรัติมายาทิสัยยาปุริสาเวลาพญาปชาอนิคาสเถียตนังปริหารันตุสัพเพปุปุตรายาทิสายยาปุริสาเวลาอพยาปชาอนิฆาสเถียตนังปัญหาลันตุสัพเพทักคีนายาทิสัยยาปุริสาเวลาพญาปชาอนิคาสเถียตนังปริหารันตุสัพเพวุรติมายานุทิสัยยาปุริสาเวลาพญาปชาอนิคาสเถียตนังปัญหาลันตุ สัพเพปัจจิมายะอนุทิสายะปุริสาเวราภยาปชาสติการันตหานันตุสัพพีอุตารายะอนุทิสายะปุริสาเวราภยาปชานิสติการันตหานันตุสัพพีทักขีนายะอนุทิสายะปุริสาเวราภยาปชานิสติการันตหานันตุสัพเพเหติมายะทิสายะปุริสาเวราภยาปชานิสติการันตหานันตุสัพเพ साय पोलिसा रा भए पछाडा अनि खास किर्तन पनि हालन्तु सफे बोरा थिए रा पछाडि अनि थास कीर्तन पनि हालन्तु सफे पछि माया अरिया अरिया अब रातना पनि हालन्तु सफे उता पनि हालन्तो ัพเพทักยินายะทุสายะอริยาวิราอภยญาปชานิฆัสสิทนันปัญหาลันตุสัพเพปุรัติมายะอันทุสายะอริยาวิราอภยญาปชานิฆัสสิทนันปัญหาลันตุสัพเพปัิมายะอนุทุสายะอริยาวิราอภยญาปชานิฆัสสิทนันปัญหาลันตุสัพเพอุตตรายะอนุทุสายะอริยาวิราอภยญาปชานิฆัสสิทนันปัญหาลันตุสัพเพทักยินายะอนุทุสายะอริยาวิราอภยญาปชานิฆัสสิทนันปัญหาลันตุ ส,สัพเเตที่มายาี่สายะอนิยาเวราภิพยาปัานิคาสีกนังป็หารตุสเพอุปริมายาที่สายะอิยาเวราภิาปัานิคาสีกังปาตุสัพเพอุปรัติมายาี่สายนาริยาเวราภิพยาปัานิคาสีกนังป็นารันตุสเพปชิมายาี่สายนาณิยาเวราภิาปัานิคาสีกนังป็นหารันตุ कपि उत्तराया दिशया अनरिया अमिया अपय पचानी खसितनेकुनंतु कपि दक्षिणया दिशया अनरिया अमिया अपय पचानी खसितनेकुनंतु कपि वराति मराया अनुतिसाय अनरिया अमिया अपय पचानी खसितनेकुनंतु कपि पश्चिमाया अनुतिसाय अनरिया अमिया अपय पचानी खसितने परिहारंतु สภีอุตรายะอนุทิสัยะอนาฏิยาอเวลาพยาปชาอนิคาสกีตระหนักริหารันตุสเีทักกีนายะอนุทิสัยะอนาฏิยาอเวลาพยาปชาอณิคาสกีตระหงปกริหารันตุสเีเหตุที่มายะทิสัยะอนาริยาอเวลาพยาปชาอณิคาสกีตระหนักริหารันตุสภีอุบริมายะทิสัยะอนาฏิยาอเวลาพยาปชาอณิคาสกีตระังปกริหารนันตุสเพบุรษทิมายะทิสัยะเอวาอเวลาพยาปชาอณิคาสกีตระหนักริหารันตุ สัพเพปชิมายะที่สายยะเทวาอเวนาพยปรชานีคาสเกังปัานุสุสัพเพอุตตรายะที่สายยะเทวาอเวราพยาประชานีคาสเกตังปัะญานุสุสัพเพทักกินายะที่สายยเทวาอเวราพยาปรชานีคาสเกังปันตสุสัพเพปุรติมายะอนุทิสายยะเทวาอเวราพยาปรชานิคาสเกตลังปัิานุสุสัพเพปชิมายะอนุทิสายะเทวาอเวราพยาปรชานีคาสกัปันตุ สภูตนายะอนุทิสายะเทวาเวลาพยาประชาณิคาสกีตะนังป็นฐานันตุสภีทักกีนายอนุทิศายะเทวาเวลาพยาประชาณิคาสกีตะนังป็นฐานันตุสภพเหตุทีมายะทิสายะเทวาเวลาพยาประชาณิคาสกีตะนังป็นฐานันตุสภพอุปาริมายะทิสายะเทวาเวลาพยาประชาณิคาสภิจะนังป็นฐานันตุสภีกุรัติมายะทิสายะมลุสาเวลาพยาประชาณิคาสกีตะนังป็นฐานันตุ สัพพีปัชิมาญะทิสายะมนุสขาเวลาพะยาปชาณิการสกิจันภริหารตุอุตสัพเพอุปปลายะอุตรายะอนุทิสายะมนุสขาเวลาพะยาปชาณิการสกิจันภริหารตุสัพเพทักกีนายะทิสายะอนุสขาเวลาพะยาปชาณิการสกิจันภริหารตุสัพเพปูรัตทิมายะอนุทิสายะมนุสขาเวลาพะยาปชาณิการสกิจันภริหารตุสัพเพปัชิมายะอนุทิสายะมนุสขาเวลาพะยาปชาณิการสกิจันภริหารตุ สภุตรายะอนุทิสายะมนุษา์เวลาพยาประชานิการพิตนังปริหารันตุสภูทัินายะอนุทิสายะมนุษาเวลาพยาประชานิการพิตรนังปริหารันตุสภูเหตุที่มายะทิสายะมนุษาเวลาพยาประชานิการพิตรนังปรญหารันตุสภูอุปาริมายะทิสายะมนุษาเวลาพยาประชานิคาสพิตรนังปัญหารันตุ สัพเพุรติมายาที่สายะมุนีปาติกาเวลาพญาปัญชานิคัสกิดการกลันตุสัพเพปัชชิมายาที่สายะวุณีปาติกาวเวลาพญาปัญชานิคัสกิกรกุลันตุสัเพยุตารายาที่สยะมุนีปาติกาเวลาพญาปัญชานิคสกิดการกุลันตุสัพเพทัศนายาที่สยะมุนีปาติกาเวลาพญาปัญชานิคัสกิการกุลันตุ สภีปุลธิมยายะอนุทิสายะวินิปาติตาเวลาอัพญาปชานิคาสีเนะงกทาหันตุสภีปัชิมายะอนุทิสายะมุนิปติตาเวลาอภิาปชานิคาสีกตนะโกทานันตุต สะเพอุตตรายะอนุทิสัยะวินิปาติกาเวลายาปชานีคาสกีตัปัญหาตุสพเทักีนายะอนุทิสัยะวินิปาติกาเวลาพยาปชานีคาสกีตัณปญหาตุะเพเหที่มายะทิสายะวินิปาติกาเวลาพยาปชานีคาสกีตังปหาตุสัเพอุปปิมายะทิสายะวินิปาติกาเวลาพยาปชานีคาสกีตังปัญหาตุ ปีเมหิทัศทหากาเลหิพระนาเมตาเจโตบุติสัพเีสังสัตตนังปีละนังวัชเชตวาปีละนายะปูปคาตังวัชเชตวาอนุปปคาเตนะสันตาปังวัชเชตวาอสันตาเปนะปริยาทานังวัชเชตวาอาปริยาเตนะเทเนนะวิเหสังวัชเชตวาอาวิเหสายสัพเทีสัตตาอเวริโนหุนตุมาเวริโนหุนตุมาทุคีโนหุนตุมา ตุกิตตาโหนตุมาทุกิตตาติอเมหิอัตถหาคาเลหิตัพเพตตาเมตายาติเมตาตังธรรมังเจติยติติเตโตสัพพะพยาปะทะปริยุทธาเนนหิมุจจะติติวิมุตติเรตาจะเจโตวิมุตติจติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพรามวิหาราภวนามิทตา บทที่ทวตาอุโยชนะคาถาบทส่งเทวดาทุกขปัตตาจนิทุกขาะยาปตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาหุนตุสัพเพปิปานิโมเอตาวตาจามหมเหสัพสักสัพตังปุญญธรรมปะทังสัพเพเทวานิโมทันตุสัะสัมปติสิทธยาทานังท้าทันตุสัทธายะสีลังลักันจุดสัพทาภาวนาพิราตาหูตุขัดชันตุเทวตาคาตา สัพเพพุทธาภารัปตาปจีกนันจะยังพลังอนันตนนจะตีชนะรักมันทามิสศปสูงสัพเพพุทธาภารัปตาปจีกนันจะยังพลังอรันตนนจะตีชนะรักมันทามิสศปสูงสัพเพพุทธาภารัปตาปจีกนันจะยังพลังอรันตนนจะตีชนะรักมันทามิสศปสูงสัพเพพุทธาภารัปตาปจีกนันจะยังพลังอรันตนนจะตีชนะรักมันทามิสศปสูงสัพเพพุทธาภารัปตาปจีกนันจะยังพลังอรันตนนจะตีชนะรักมันทามิสศปสูง เพพุทธาปรตาปฏิกานันจะยังพลังอรัตนันติชนะลักมันทมิสปสูรกเพพุทธาปรปตาปฏิกานันจะยังพลังอรัตนันติชนลักมันทามิสาสูรกเพพุทธาภรปตาปฏิกานันจะยังพลังอรัตนันติชนลักมัทมิสสูกเพรพุทธาภปปตาปฏิกานันจะยังพลังอรัตนันติชนะลักมัทมิสสู แห่งปัจจติทานนะนี่คะแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสวดสัตยาายบทสวดมนต์พระสูตรพระปณิสและพระประาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามุ่งจากทุกไปทั้งฟวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทางทางลู่และทางธรรมขอโดยที่เพลิดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการเปิดสาสตร์ยามนต์และธรรมานเหล่านี้ เมื่อนโมทนาแล้วโปรดอำเนองค์ให้แก่ข้าเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตายดเศรษฐีเรียนยอดเศรีเรียนไม้ครูปี68ตลอดจนวัตถมคลท้คนที่ทำทุ้าขึ้นให้เปล่ยนไปอนุภาพแห่งพระบริษเป็นสมเด็จกกิลตุกตะการเทินต่างถข้าพเจ้าขออนุโทนาบุญดชตั้งจิตตฐานในการตั้งใจุดรงนี้ว่าความดีกวก็ขอให้ดรการบังคับบชาชอบีนแก่บงิ